เพลงนี้ชื่อเพลง
ชื่อเพลงว่า Fake News ค่ะ
อือหือมายังไงเพลงนี้จ๊ะ
ก็เราจำลองสถานการณ์เมื่อเราต้องถูกตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเมาท์มอยแม
จ้ะ โอ้
่
<laughs> เออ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 
คือแบบจริงๆแล้วสมัยนี้การถูกเมาท์มอยหรือว่าการพูดถึงมันเป็นเรื่องปกติเนาะเราก็เหมือนหยิบประเด็นมาว่าแบบอุ้ยฉันสวยจนถูกเมาท์มอย
ย อ่า อ๋อ
เออเออ
มองโลกในแง่ด
อะไรแบบนี้ใช
ี ถ้าเราไม่สวยเขาจะมาเมาส์เราทำไม
่ ใช
อิจฉาเราอะเด้อะไรอย่างงี้ใช่
่ มัน
เออ
ไหม
ก็จะเป็นเรื่องประมาณว่าแบบเรื่องที่เธอรู้ว่าฉันทำมากกว่าที่เธอรู้อีกนะ
โอ
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
้สับไป
อ
เป็นการตอบกลับแบบนั้นนะคะ
เลย เออแล้วในทุกๆครั้งเนี่ยน้องเบนก็คือจะเต็มที่กับโปรเจกต์ของตัวเองมาก
ค่ะ
ค่ะ
เลยเนาะสำหรับเพลงนี้ทำอะไรบ้าง
อุ้ยทำทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ต้อง <laughs>
ก็เรา in detail มันเยอะขึ้นด้วยความที่ว่ารอบเนี้ย
จ้ะ
costume เรา 13 ชุด ใช่
ฮะ
13ชุด
เดี๋ยวนะเพลงที่แล้วกี่ชุด8
เพลงที่แล้ว
เท่าไหร่
4 ชุด
โอ้เหรอ
4-5 ชุด แต่รอบนี้เราก้าวกระโดดมาเลยขึ้นมาเป็น 13 ชุด
โอ้โหแล้วหนูมาจากไหนจ๊ะแบบไอเดียหรือว่าแรงบันดาล
เพลงหน้า เอ
จริงๆ
ใจ
อ
เรา work ร่วมกันกับทีมที่เป็น production ด้วยก็คือพี่ที่เป็น
จ้ะ
director พี่วีเนี่ย ตัวที่เป็นกำกับเลยเนี่ย ก็คือบินไปกับทีมสไตลิสต์เพื่อไปดูชุดจากเวียดนามมาด้วย
อ่ะฮะ หา
เราเหมือนไปหยิบบาง piece ของเขาที่มันเป็นเด่นๆนะคะ
ค่ะ
เราก็เหมือนเอามาใส่
ค่ะ
คือในเพลงอ่ะมันจะมีทั้งแบรนด์เวียดนาม
จ้ะ
แบรนด์ไทย แล้วก็แบรนด์แบบทางยุโรปด้วย
ค่ะ
คือหลายแบรนด์มากๆ
โอ
เราเอามา
้
mix and match กันให้มันเป็นแบบชุดใหม่ด้วยมี custom เพิ่มด้วยค่ะ
อ๋อแล้วธีมที่เราวางเอาไว้คืออะไรล่ะ
จริงๆ
ทำไมมันต้องมา
มันคือ Miji World ก็คือหมายถึงว่าเป็นแบบโลกของฉันที่ฉันสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
เหมือนคือใน MV มันก็จะดูเหมือนเกมเกมนิดนึงเนาะก็คือเหมือนเราอ่ะเป็นตัวละครที่อยู่ในสังคมโลกคนป๊อป
จ้ะ อืม
คือความแฟชั่นก็คือจะบ่งบอกว่าแบบฉันเนี่ยเป็นแบบสาวแฟชั่นนะชอบแต่งตัวชอบ
อือหือ
เออ
สวยงามอะไรเงี้ยก็เลยเป็นการถูกเมาส์มอยเพราะว่าฉันเป็นเหมือนตัวเด่นที่อยู่ในโลกนี้
อ๋อ
อ๋อ เอาจริงๆมีความเป็นเบนซ์อยู่ในนั้นด้วยเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอฟังแบบท่อนฮุกนิดนึงได้ไห
นิดนึงนิดนึง
โอ้ยได้เลยค่ะ
ม
โอเคค่ะ
เออ
มาค่ะร้องพร้อมกันเลยนะคะทางบ้าน โอเคค่ะ
<laughs>
หาอะไรเรียกว่าอ่อยที่โดนเอาไปเมามอยที่รู้นะเรื่องไม่จริง เรื่องจริงฉันทำละไง I ก็แค่ fake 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 news ฟังแล้วก็ชิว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 แค่จะคนเดียวเข้าใจ นี่ก็อแล้ว
เฮ้ยเก่
เออน่ารักอ่ะ
ง เฮ้ย
ค่ะ
แล้วนี่ร้องสดนะ
นี่ขนาด ใช่แล้วไม่ได้เตรียมก่อนด้วยนะเออไปดูกันได้อาย้ำอีกที
จ้า
MV ดูที่ไหนนะจ๊ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมไปดู MV ของเบนนะคะ ได้ทางช่อง YouTube ของ Queen Label นะคะและฟังเพลงของหนูได้บนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยค่ะ
อือฮึ
Search เบนข้าวขวัญหรือว่า Fake News ค่ะ